ถ้าไม่เป็นการรบกวนพี่ๆมากเกินไป รบกวนช่วยกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าครับ กดเลยครับ กดเลย
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลองมาดูค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่วันที่ 4 นี่คือ EP ที่ 4 ของ Road Trip กรุงเทพแม่ฮ่องสอนของบ้านเราค่ะ จาก EP แรกที่เราเดินทางออกจากกรุงเทพไปแวะพักกันที่จังหวัดสุโขทัยเที่ยวปั่นจักรยานชมอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยแล้วก็เข้าสู่วันที่ 2 ที่ไปแคมปิ้งกันที่ชักดอยเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่เจอฝนกันไปช่ำๆ EP ที่ 3 เราเข้าถึงจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วค่ะ เรามาเที่ยวถนนคนเดินไปสะพานไม้ไผ่แล้วก็มากางเต็นท์แคมปิ้งกันที่จุดชมทะเลหมอกหยุนไหล เข้าสู่เช้าวันนี้ ตอนนี้ 5:30ค่ะ ฝนเริ่มมีตกหนักมาตั้งแต่ช่วง 4:00กว่าๆ ก็อากาศหนาวทีเดียวค่ะ อุณหภูมิวัดได้ประมาณสัก 21-22 องศาเท่านั้น ตอนนี้เรามาลุ้นรอฝนหยุดตก เพื่อจะออกไปชมความสวยงามของทะเลหมอกที่จุดชมวิวทะเลหมอกหยุนไหล มาลุ้นด้วยกันค่ะ ตอนนี้ฝนตกหนักมาก แล้วก็มีลมมาเป็นพักๆด้วย หนาว
อย่างที่บุ้งบอกค่ะว่าที่จุดชมทะเลหมอกหยุนไหลช่วงเช้ามีอาหารเช้าขายด้วยค่ะสำหรับใครที่มาแคมปิ้งเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลยว่าเช้าๆจะไม่มีอะไรร้อนๆทานค่ะที่นี่มีข้าวต้มขายด้วยค่ะเป็นข้าวต้มแบบนี้ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะน่าทานมาก มีทั้งแบบใส่ไข่ไม่ใส่ไข่ราคาเริ่มต้นที่ 30 บาท ก็ใส่ไข่เพิ่มอีก 10 บาทเป็น 40 มีชาจีนร้อนๆ แล้วก็มีเป็นหมั่นโถค่ะหมั่นโถเนี่ยมีทั้งแบบทอดแล้วก็แบบนึ่งเลยนะคะ น่าทานมาก เดี๋ยวเรามาทานอาหารเช้ากันค่ะ ระหว่างรอลุ้นไปพลางๆว่าวันนี้จะมีทะเลหมอกให้เห็นไหม เพราะฝนตกตั้งแต่หัวรุ่ง อันนี้เนี่ยต้องลุ้นน่าดูเลย เพราะว่าตอนนี้เห็นหมอกเกาะขึ้นอยู่บนภูเขาค่ะ ไม่แน่ใจว่าด้านล่างจะขึ้นด้วยหรือเปล่า แต่ตอนนี้มากินมื้อเช้ากันก่อน สำหรับเช้านี้ค่ะ อิ่มอร่อยกับอาหารมื้อเช้าที่หยุดไหลก็กินกันไปอิ่มจุกๆเลยทีเดียวทั้งหมดก็อยู่ประมาณสัก 200-300 บาทค่ะ อาหารก็โอเค ราคาโอเคเนาะข้าวต้มชามหนึ่ง 30-40 บาทค่ะ กาแฟชาร้อนๆสำหรับเช้าวันนี้ถามพี่ที่ดูแลร้านแกบอกว่าหมอกคงไม่ขึ้นแล้ว เพราะว่าฝนตกเช้าไปหน่อย วันนี้ฝนตกกันตั้งแต่ตีสี่ตีห้าให้ดีควรจะตกค่ำๆเดี๋ยวเรามาลุ้นพรุ่งนี้ต่อ เพราะว่าเราจะแคมปิ้งที่จุดชมทะเลหมอกหยุนไหลเนี่ยค่ะทั้งหมด 2 คืน เพราะวันนี้เรามี plan ที่จะพาทุกคนไปเที่ยวกันในปายต่อค่ะ plan ของเราวันนี้เดี๋ยวมุ้งจะพาไปเที่ยวบ่อน้ำพุร้อน แล้วก็หมู่บ้านสันติชน ซึ่งอยู่ติดกับจุดชมทะเลหมอกหยุนไหลตรงนี้ล่ะค่ะ หมู่บ้านสันติชนเนี่ยเป็นหมู่บ้านของชาวจีนยูนานค่ะ ก็จะมีศิลปะความเป็นแบบจีนๆมีเครื่องเล่นจีนๆเดี๋ยวจะพาเด็กๆไปเดินดูในหมู่บ้านกัน
ตอนนี้สายแล้วค่ะ เราก็เลยขับรถลงมาจากจุดชมทะเลหมอกหยุนไหล ซึ่งเป็นที่กางเต็นท์ของเราเนี่ยลงมาเที่ยวที่บ้านสันติชนค่ะ ที่นี่เนี่ยเป็นหมู่บ้านชาวจีนยูนานค่ะ เป็นสไตล์แบบจีนๆเหมือนมาเที่ยวเมืองจีนค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูด้านใน ซึ่งจะมีทั้งร้านค้า ร้านอาหาร แล้วก็จุดเช็คอิน แล้วก็กิจกรรมสนุกๆของที่นี่ค่ะ เดี๋ยวตามพวกไปดูกันนะคะ ที่นี่นอกจากจะมีกิจกรรมกับร้านอาหารแล้วนะคะ ยังมีเป็นร้านเช่าชุดค่ะ เป็นชุดจีนสไตล์แบบจีนๆเลย ใส่เดินจะได้เข้ากับบรรยากาศภายในหมู่บ้านค่ะ ค่าเช่าชุดที่นี่ราคาไม่แพงค่ะ ชุดละ 100 บาทเท่านั้น มีทั้งของเด็กผู้ใหญ่ผู้หญิงผู้ชายเลยค่ะ สามารถมาติดต่อสอบถามได้นะคะ ลงมาจากจุดชมวิวทะเลหมอกหยุนไหลตามถนนเส้นนี้นะคะ ในหมู่บ้านเลยขับก็ไม่ได้ยากมาก ลงมาเนี่ยเราจะเจอกับร้านของฝากซึ่งอยู่ซ้ายมือค่ะ บริเวณร้านของฝากตรงนี้เราสามารถเอารถลงไปจอดได้ค่ะ เสร็จแล้วก็แค่เดินข้ามถนนมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะเจอกับชุมชน ตรงนี้ซึ่งเป็นร้านอาหารชุมชนของบ้านสันติชนค่ะ เราจะไปเข้าไปดูด้านในกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง บริเวณชุมชนตรงนี้ค่ะ จะเป็นโซนที่ขายของที่ระลึก ของที่ระลึกที่นี่ก็จะคล้ายๆกันจะเป็นพวกพวงกุญแจ ข้อมือต่างๆ ก็จะมีตามประจำปีนักษัตรค่ะ ราคาไม่ได้สูงมาก แล้วก็จะมีเป็นพวกไวน์ค่ะ ไวน์ผลไม้ แน่นอนต้องมีพวกใบชา แล้วก็ผลไม้อบแห้ง แล้วก็รวมถึงจะมีเป็น ลูกอมทอฟฟี่รสผลไม้ต่างๆค่ะ ตรงนี้จะมีชาต่างๆค่ะ หลายๆแบบให้เลือกซื้อกลับบ้านไปเป็นของฝากค่ะ แล้วก็จะมีเป็นโต๊ะเล็กๆน่ารักตรงนี้ จะคอยชงชาให้ลูกค้าชิมด้วยค่ะ สามารถเข้ามาชิมชาถูกใจชาตัวไหนก็เลือกซื้อกลับบ้านไปได้ค่ะ ตัวนี้เป็นชาขึ้นชื่อของที่นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นชาเขียว เป็นชายอดน้ำค้าง ซึ่งเป็นชาเขียวอย่างหนึ่งอ่ะเดี๋ยวให้ป้าชิม น้องบิวชิมครับ
อืม
อืม
ดีดีดี
เป็นไงบ้างครับน้องบิว
อร่อยมากเลยครับ คล้ายๆชาเก๊กฮวยอะครับ
อ๋อ เดี๋ยวเราลองมาดูกันค่ะ ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งค่ะ ที่ บุ้งชอบเป็นชาหอมหมื่นลี้ค่ะ ดอกหอมหมื่นลี้เนี่ยหอมมากๆ แล้วก็ทานแล้วมันจะชุ่มคอ
ใช่ค่ะ
ใช่
ช่วยเรื่องผิวพรรณเรื่องขยายหลอดเลือดในร่างกายป้องกันหลอดเลือดอุดตันได้ดีค่ะ
สรรพคุณเยอะค่ะ แนะนำให้ดื่มชาทุกวัน ดีต่อร่างกาย
ใช่ค่ะดื่มล้างอาหารทุกทีค่ะ
ค่ะ ภายในร้านอาหารชุมชนของบ้านสันติชนตรงนี้นะคะ เขาจะจัดเป็นธีมแบบจีนยูนานเลยค่ะ ก็คือสไตล์เป็นแบบ บ้านดิน แล้วก็มุงด้วยหลังคาที่เป็นหลังคาหญ้าหรือใบไม้นี้บุ้งไม่แน่ใจค่ะ ด้านในก็จะเป็นร้านขายของที่ระลึกค่ะ พวกใบชาผลไม้อบแห้งบ๊วย ใบชาหอมมาก แล้วก็อร่อย มาชิมที่นี่ได้ แล้วก็บุ้งถูกใจละ ซื้อไปเรียบร้อย มีพวงกุญแจน่ารักน่ารักเป็นของฝาก ขนมต่างๆ ขนมจีน ขนมไต้หวัน เป็นเยลลี่ผลไม้ ไวน์ผลไม้เยอะแยะให้เลือกค่ะ แล้วก็มีเป็นพวกอุปกรณ์สำหรับการชงชาสวยๆ จะได้ keep concept ให้อยู่ในสไตล์เดียวกันเวลาเราทานเนาะ ได้ feeling ส่วนด้านในก็อย่างที่เห็นค่ะ ร้านของฝากเรียงรายเยอะแยะเลย เดี๋ยวบุ้งพาเดินเข้าไปดู ข้างในนู่นว่ามีอะไรให้เราดูอีกบ้างค่ะ ตอนนี้จ่ายเงินก่อนเข้ามายังไม่ถึงไหนเลยค่ะ ร้านแรกก็ซื้อเต็มมือแล้ว ของฝากที่นี่น่ารักแม่ค้าก็น่ารักมากๆค่ะ แนะนำดีมากๆเลย เดินเข้ามาถึงบริเวณด้านในค่ะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นชิงช้าค่ะ ชิงช้าสไตล์แบบจีนยูนานเลย สามารถแวะมาอุดหนุนแล้วก็พาเด็กๆมานั่งชิงช้าได้ค่ะ แล้วก็ข้างๆก็จะเป็นร้านเช่าชุด ตรงนี้มีร้านเช่าชุดให้เลือกหลายชุดเลยค่ะ ก็ราคาเท่ากันหมดอยู่ที่ 100 บาทพร้อมแต่งให้ค่ะ นี่ค่ะ พามาดูชิงช้ายูนนานกันใกล้ๆค่ะ ค่านั่งชิงช้าที่นี่มีค่าบริการอยู่ที่คนละ 25 บาทค่ะ เดี๋ยวจะให้เด็กๆไปทดลองนั่งกันว่าชิงช้ายูนนานเป็นยังไงบ้าง สนุกไหมครับ
นั่งหัวแป้งรัวๆเลย
อ่ะน้องมิวขยับออกมาให้พี่บูได้ลงด้วยลูก ตอนนี้เด็กๆเล่นชิงช้ายูนนานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถามจากพี่ที่ดูแลชิงช้าอยู่ ปกติเนี่ยการเล่นชิงช้าแบบนี้ค่ะ เขาจะเล่นกันในวันปีใหม่ ก็เหมือนเป็นการเฉลิมฉลอง แล้วก็เด็กๆหยุดเรียนก็จะมาเล่นชิงช้ากันค่ะ ก็เป็นกิจกรรมที่ดูมีกิมมิคแล้วก็น่าสนุกค่ะ เด็กๆสนุกมากเลย เดินเข้ามาด้านในค่ะ ก็จะมีเป็นร้านค้าซึ่งเป็น คล้ายๆด้านนอกนั่นแหละค่ะ ของก็ไม่ได้แตกต่างกันมาก แต่ตรงนี้จะต่างกันที่สไตล์ของอาคารที่เขาจะทำจำลองกำแพงเมืองจีน แล้วก็มีร้านอาหาร รวมถึงมีห้องน้ำให้บริการด้วยค่ะ ก็สามารถเดินเข้ามาด้านในเพื่อถ่ายภาพซื้อของหรือว่าแวะเข้าห้องน้ำก็ได้ค่ะ ตอนนี้เราพาเด็กๆเดินเที่ยวชมรอบแล้วค่ะบริเวณจุดท่องเที่ยวของบ้านสันติชน ตอนนี้ต้องทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่ นั่นก็คือการออกไปเอาของที่เราซื้อไว้ตอนเข้ามา เพราะเราโดนตกตั้งแต่ร้านแรก เสร็จแล้วเราจะไปหาข้าวเที่ยงทานกันค่ะ เพราะตอนนี้ 11:30 ละคิวแล้วค่ะ ไป เดี๋ยวบุ้งพาไปดูว่าวันนี้เราจะได้ทานอะไรเป็นมื้อเที่ยงกันค่ะ ตอนนี้เราเอาของฝากที่ซื้อไว้ออกมาแล้วค่ะกำลังเดินออกจากบริเวณร้านอาหารชุมชนบ้านสันติชน น้องที่ร้านแนะนำมาว่าให้เดินตรงขึ้นมาที่หมู่บ้านนิดเดียวค่ะ อยู่ด้านหลังของ โซนร้านอาหารตรงนี้จะมีเป็นร้านอาหาร ที่ อร่อยที่น้องเขาทานประจำเราก็พลาดไม่ได้ต้องมาแวะค่ะ คน ที่นี่บอกว่าอร่อย เราก็ต้องชิมกัน ตอนนี้อาหารที่สั่งมาครบเรียบร้อยค่ะ ขนมอาหารที่ผู้สั่งวันนี้ก็จะมีอันนี้นี่คือข้าวซอยยูนานค่ะ แล้วก็มีขนมจีนยูนานแบบซุปเมื่อวานเราเห็นกันแล้วนะที่ถนนคนเดินไป แต่ว่าวันนี้เรามาทานแบบร้าน original เลยร้าน local เลยค่ะ อันนี้สั่งเป็นแบบไม่ใส่พริกค่ะเพราะน้องบิวอยากทานซ้ำแล้วก็บุ้งมีเป็นลาบค่ะ อันนี้เป็นลาบยูนาน แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ขาหมูยูนาน แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ทานกับหมั่นโถค่ะเราทานกับข้าวสวย เดี๋ยวบุ้งมาชิมดู อาวุธพร้อม เดี๋ยวชิมข้าวซอยก่อนค่ะ ข้าวซอยเขาใส่ผักเยอะมาก แล้วก็มีเหมือนไก่ฉีกด้านบน ที่สำคัญตอนป้าแกทำหอมมาก หอมอบอวลไปทั้งร้านเลยค่ะ อร่อย คือ feel เหมือนก๋วยเตี๋ยว แต่ว่ามันมีความเข้มข้นแล้วก็หอมเครื่อง ผัด อธิบายไม่ถูกเลยค่ะ เอาเป็นว่าลองมาชิม ดีค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาชิมก๋วยเตี๋ยวอีกชั้นหนึ่ง อันนี้เป็นขนมจีนยูนานแบบน้ำค่ะ ข้างบนจะใส่เป็นเครื่องผัด ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไร มันเป็นลักษณะเครื่องผัดคล้ายๆ ดูคล้ายๆน้ำพริกอ่องอะค่ะ เห็นตั้งแต่ที่ตลาดเมื่อวานแล้วว่าเขาจะใส่มากับ พวกยำขนมจีนหรือยำขนมเส้นทุกจานเลย เดี๋ยวชิมซุปกัน ซุปรสชาติคล้ายๆกันค่ะกับตัวนู้นแต่ว่าความไม่เหมือนก็คือเส้นอันนี้จะเป็นเส้นขาวๆ แบบเส้นขนมจีนเลยเห็นไหมน่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวบุ๊กมาชิมจานอื่นให้ชิมให้ดูก่อน อันนี้คือขาหมู ยูนาน น่าทานมากเลย อุ้ย ความขาหมูมัน เปื่อยค่ะ หนังมันดูฟูๆเหมือนเขาน่าจะทอดมาก่อน หอม อร่อย มันคือขาหมูแต่มันรสชาติต่างจากที่เราทานกันประจำนิดหน่อยตรงที่บุ้งว่ามันน่าไม่รู้ว่าต่างกันตรงไหนเอาเป็นว่าไม่อธิบายเนาะเดี๋ยวผิดแต่ว่าอร่อย อันนี้เป็นอีกจานหนึ่งที่ไม่เคยเห็นและไม่เคยชิมเลยค่ะนี่คือลาบยูนานค่ะแอบเห็นใส่ผักกาดดองด้วยนี่แล้วก็มีผัดผัก กับเครื่องน่าจะเป็น หมูแล้วก็มีผักนิดหน่อยค่ะชิมดู ดีค่ะ ทุกอย่างอร่อยหมดอัน ที่เป็นลาบยูนานอ่ะ จะมีเผ็ดๆนิดนึงค่ะแต่ว่าถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นข้าวซอยก็จะไม่มีรสเผ็ดแต่ว่า ป้าเขาให้นี่มาค่ะไอเทมสำคัญของอาหารจีนยูนานนั่นคือ หม่าล่า เราสามารถมาเติมหม่าล่าลงในซุปได้ด้วยค่ะยังไงเดี๋ยวขออนุญาตทานอาหารเที่ยงก่อนนะคะจะฟาดที่เรียบเลยแล้วเดี๋ยวเจอกันหลังอาหารว่าเราจะพาไปเที่ยวไหนต่อค่ะ ทานมื้อเที่ยงกันอิ่มแปร่เลยค่ะอร่อยมากๆอยากให้ทุกคนได้มาลองอาหารจีนยูนานแบบสไตล์ยูนานแท้ๆเลยที่บ้านสันติชนค่ะอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนจากที่นี่เรากำลังเดินทางกันต่อไปที่น้ำพุร้อนท่าปายค่ะระยะทางจากบ้านสันติชนไปตรงนั้นก็ประมาณ15กิโลเมตรใช้เวลาเดินทางก็สัก20นาทีค่ะแป๊บเดียวเดี๋ยวถึงเดี๋ยวบุ้งพาไปดูว่าน้ำพุร้อนท่าปายเป็นยังไงแล้วก็สวยงามน่าสนใจแค่ไหนค่ะ สวัสดีค่ะ เด็ก2ผู้ใหญ่2ค่ะคนไทย
เด็กกี่ขวบเจ้า
12กับ9ขวบเจ้า และหน้าที่เท่าไหร่คะ
37
37ไม่ใช่ค่ะห้วยน้ำดัง38ทั้งหมดเท่าไหร่คะค่าอุทยาน
210 บาทเจ้า
ผู้ใหญ่60เด็ก
จ้ะ
30
จ้ะแล้วก็ลดอีก30 บาท
แล้วก็ลดอีก30บาทตอนนี้จ่ายค่าอุทยานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะผู้ใหญ่60เด็ก30ค่ารถ10บาทแล้วก็สแตมป์ตาเรียบร้อยไปเขาไปเที่ยวกัน ตอนนี้เราขับรถเข้ามาบริเวณจุดจอดรถของบ่อน้ำพุร้อนท่าปายหรือโป่งน้ำร้อนท่าปายเรียบร้อยแล้วค่ะ โป่งน้ำร้อนท่าปายเนี่ยอยู่ในเขตความรับผิดชอบของอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังค่ะ ซึ่งกินพื้นที่ทั้งจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ด้านในมีบ่อน้ำร้อนขนาดใหญ่2บ่อ แล้วก็มีความร้อนสูงถึงประมาณ 80 องศาเลยค่ะ ผมจะพาเข้าไปดูด้านในค่ะว่า สวยแค่ไหนและมีอะไรน่าสนใจบ้างตามมาเลย บริเวณทางเข้าค่ะ เขาทำเป็นทางเดิน ซึ่งล้อมรอบไปด้วยต้นไม้ เดินสบายๆค่ะ ไม่ได้ลำบากอะไร เดินมาก็ชมธรรมชาติไปเรื่อยๆค่ะ ด้านในอากาศค่อนข้างเย็นสบายทีเดียวค่ะ เมื่อกี้ฝนเพิ่งจะตกด้วย พื้นก็ชื้นๆเลนๆนิดหน่อย จากตรงนี้เราเดินเข้าไปไม่ไกลค่ะ ก็จะเข้าไปถึงตัวบ่อน้ำร้อน เดี๋ยวบุ้งพาไปดูบ่อน้ำร้อนด้านในกันเลยนะ ทางเดินเข้ามาก่อนถึงตัวบ่อน้ำร้อนเราจะเจอกับร้านค้าสวัสดิการค่ะ ก็จะมีพวกขนมเครื่องดื่มเล็กๆน้อยๆจำหน่าย แล้วก็จะมีห้องอาบน้ำแร่แบบอาบเดี่ยวใครอยากอาบแบบ private private ก็สามารถมาติดต่อตรงนี้ได้นะคะ จะเป็นลักษณะเป็นอาคารอยู่ด้านหน้าตรงนั้นค่ะ ก็จะเป็นห้องอาบน้ำแร่ค่ะ เดินเข้ามาเรื่อยๆด้านขวามือค่ะ เราจะเริ่มเห็นเป็นธารน้ำแล้วก็สะพานโค้งสวยๆตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เนี่ยเป็นบริเวณธารน้ำอุ่นค่ะ สามารถลงเล่นน้ำได้เพราะว่าน้ำได้เจือจางระหว่างน้ำร้อนกับน้ำเย็นกลายเป็นน้ำในอุณหภูมิที่สามารถเล่นได้สบายๆค่ะ เดินเข้ามาอีกหน่อยค่ะ ตรงนี้มีบริเวณที่สามารถนั่งแช่ได้ค่ะ แต่ว่าณตอนนี้งดใช้บริการชั่วคราว เพราะกำลังอยู่ในขั้นตอนการทำความสะอาดค่ะ เราเดินไปบ่อถัดไปเลย ตรงนี้เขาจะทำมาเป็นบ่อแบ่งให้แช่ค่ะ แต่ละจุดเนี่ยจะเป็นบ่อที่อยู่ติดกับธารน้ำอุ่นค่ะ มุ้งเห็นมีอุณหภูมิบอกแจ้งด้วยอย่างที่ลำธารตรงนู้นเขาแจ้งไว้เป็นป้ายไกลๆตรงนู้นว่า 33 องศาค่ะ ขยับขึ้นมาค่ะ ตรงนี้เนี่ยพอยิ่งใกล้ตัวบ่อหลักที่เป็นบ่อที่มีอุณหภูมิ 80 องศาเข้ามาเรื่อยๆ อุณหภูมิของน้ำในลำธารก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ ตามที่มีป้ายบอกอยู่ตรงนี้ว่าตรงนี้อุณหภูมิ 36 องศาค่ะ จากข้างล่างเนี่ย 33 ขึ้นมาบนนี้เดินขึ้นมาแค่หน่อยเดียวกลายเป็น 36 แล้วค่ะ ไปเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูกันต่อค่ะ เดินขึ้นมาจากบริเวณลำธารที่สามารถแช่ตัวได้ค่ะ ประมาณ 150 เมตร เราก็จะมาเจอกับโป่งน้ำร้อนท่าปายค่ะ ตรงนี้สังเกตจากควันค่ะ ยืนยันความร้อน เพราะว่าตอนนี้อากาศด้านนอกค่อนข้างเย็นประมาณสัก 25 องศาได้หลังจากฝนตกใหม่ๆ ควันมันก็จะยิ่งขโมงโฉงเฉงเต็มไปหมดเลย แล้วน้ำเราจะสังเกตเห็นน้ำที่มันผุดขึ้นมาเดือดๆค่ะน้ำดูใสสะอาดมากค่ะ คือเป็นโป่งบ่อเล็กๆที่ไหลรวมลงไปเป็นลำธารให้เราได้แช่ค่ะ เดินมาจากบริเวณป้ายโป่งน้ำร้อนท่าปายค่ะ เราจะสามารถเห็นโซนที่เป็นบ่อน้ำร้อนอีกบ่อหนึ่ง บ่อตรงนี้เนี่ยมีอุณหภูมิสูงถึง 80 องศาเซลเซียสค่ะ ทางอุทยานเขาทำรั้วล้อมชัดเจนว่าห้ามเข้าไปนะคะ เพราะว่าเป็นเขตอันตรายเพราะน้ำร้อนมาก แล้วก็ตรงนี้เนี่ยห้ามต้มไข่นะคะ ก็คือชมถ่ายภาพเฉยๆ ใครอยากแช่น้ำร้อนเพื่อสุขภาพก็สามารถลงไปแช่ได้ด้านล่างค่ะ ด้านบนแค่เดินชมแล้วก็เก็บภาพสวยๆค่ะ ไม่สามารถลงมาต้มไข่ได้ค่ะ และนี่คือบรรยากาศของโป่งน้ำร้อนท่าปายค่ะ ที่นี่เป็นบ่อน้ำร้อนที่สวยงามแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากๆ เป็นบ่อน้ำร้อนที่ดูธรรมชาติที่สุดเท่าที่บุ้งเคยไปเที่ยวมาเลยค่ะ ชอบมากเลยค่ะ ประทับใจตอนนี้เรากำลังเดินทางออกจากโป่งน้ำร้อนท่าปายค่ะ เพื่อกลับเข้าไปในตัวเมืองปายอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อยังไงติดตามชมนะคะ ตามบุ้งมาค่ะ เสร็จจากโป่งน้ำร้อนท่าปายค่ะ เรากลับเข้ามาในตัวเมืองปาย ตอนนี้ก็ 4:30ค่ะ เรากำลังมองหากาดหรือตลาดค่ะ เพื่อซื้ออาหารเป็นมื้อค่ำสำหรับกลับเข้าไปกินที่จุดชมทะเลหมอกหยุนไหลเป็นมื้อเย็นวันนี้ค่ะ ก็ เรา สอบถามคนพื้นที่ค่ะ เขาแนะนำว่าให้ไปที่กาดแสงทองอารามค่ะ ซึ่งอยู่ในตัวเมืองปายนี้ละค่ะ เป็น กาดช่วงเย็นที่จะขายอาหารปรุงสุกพร้อมทานค่ะ จะเริ่มตั้งร้านก็ประมาณ 4-5 โมงเย็น เดี๋ยวเราจะลองไปเดินดูค่ะ เอาไว้เป็นตัวเลือกให้เพื่อนๆที่มาพักที่ปายมากกว่า1คืน บางคนก็ไม่อยากไปซ้ำที่ถนนคนเดินและก็ลองมาดูตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวบุ้งพาไปดูว่าที่กาดแสงทองอารามมีอะไรน่าทานแล้วก็น่าสนใจแค่ไหนค่ะ ตลาดแสงทองอารามหรือกาดแสงทองค่ะ เป็นตลาดสดที่ช่วงกลางวันจะขายอาหารสดด้านในค่ะ ส่วนช่วงเย็นประมาณ 4-5 โมงเย็นก็จะมีร้านรวงมาเปิดขายอาหารปรุงสุก เป็นตลาดเล็กๆค่ะ แต่ว่าก็เป็นตัวเลือกสำหรับคนที่ไม่อยากจะไปซ้ำที่ถนนคนเดินแล้วค่ะ เดี๋ยวบุ๊กพาไปดูค่ะ ในตลาดก็จะมีเป็นพวกขนม
ต่างๆ ทั้งเบเกอรี่ขนมไทยกับข้าว แล้วก็จะมีเป็นอาหารพวกแกงถุงผลไม้ขายด้วยค่ะ ตอนนี้เด็กๆกำลังเล็งกันที่ไก่ทอด ข้างๆตรงนี้มีเป็นอาหารเหนือขายด้วยนะคะ ตรงนี้มีเป็นร้านยำหมูทอด แล้วก็พวกไก่ย่างขายด้วยนะคะข้าวเหนียวที่นี่ราคาถูกมากค่ะถุง20 บาท 30 บาทได้เยอะทีเดียวสำหรับใครที่ชอบทานอาหารเหนือค่ะ ร้านนี้ประเดือนกับข้าวเหนือ มีเป็นหอนนึ่ง แล้วก็มีเป็นแอปด้วยค่ะ ของโปรดเลยแอปปลาดุกแอปปลาซิวค่ะ หาทานยากต้องมาทางเหนือถึงจะได้ทาน แล้วก็จะมีพวกปลาทอดกุ้งทอด แล้วก็ไก่นึ่งไก่เมืองด้วยค่ะ ราคาดีเดี๋ยวเราไปทานกันค่ะ ภายในตลาดค่ะ นอกจากจะเป็นตลาดสดแล้วเนี่ยด้านหน้ายังมีเป็นผลไม้สดขายด้วยนะคะ ร้านผลไม้สดค่อนข้างเยอะเที่ยวค่ะ 4-5 ร้านอยู่ด้านหน้าตลาดค่ะ เป็นผลไม้สดๆ เดี๋ยวเราลองมาดูผลไม้สดไปซื้อทานกัน แล้วก็ข้างในจะเป็นเหมือนร้านของชำร้านผักสดอยู่ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ร้านค้าก็มีประมาณ 3-4 แถว เป็นตลาดเล็กๆ อย่างที่บุ้งบอก แต่ก็เป็นตัวเลือกที่ดีค่ะ เพราะว่าเป็นตลาดของคนท้องถิ่นค่ะ ก็จะมีอาหารเหนือ มีน้ำเต้าหู้ มีขนมอะไรขายให้เราได้เลือกค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับ Road Trip วันที่ 4 ของเราเป็น Road Trip กรุงเทพแม่ฮ่องสอนที่วันนี้เราอยู่ที่ปายเป็นวันที่ 2 แล้วค่ะ ก็เป็นกิจกรรมเบาๆ มีแช่น้ำร้อนเล่นน้ำไปดูหมู่บ้านแล้วก็มาหาของกิน ซึ่งอาหารส่วนใหญ่ที่เราหาก็เป็นสไตล์บ้านเราคือเข้าถึงคนท้องถิ่นค่ะ ก็คือสอบถามตามคนท้องถิ่นแอดมินเพจเจ้าหน้าที่หรือว่าตามร้านขายของเป็นหลักว่ามีตลาดมีกาดตรงไหนแนะนำแล้วก็จะไปตรงนั้นละค่ะ เพราะว่าบุ้งแล้วก็ที่บ้านเป็นคนที่ชอบลองอาหารพื้นถิ่นที่คนที่นี่เขาทานกันอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามีความรู้สึกว่าเราเข้าถึงแล้วก็ไหนๆก็ได้มาแล้วก็ลองมาดูค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ไปเจอกันใหม่อีกที EP ที่ 5 สำหรับวันที่ 5 Road Trip กรุงเทพแม่ฮ่องสอนของเรา พรุ่งนี้เราจะย้ายที่ไปที่บ้านรักไทยแล้วค่ะ แต่ว่าระหว่างทางเราจะมีแวะเที่ยวกันด้วย ยังไงติดตามกันนะคะสำหรับ EP 5 กรุงเทพแม่ฮ่องสอนวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
เรายังมีคลิปอื่นๆให้ได้รับชมกันอีกด้วยนะคะ กดเลยค่ะ